สวัสดีท่านผู้ชมนี่เรากลับมาสู่เกมสนามรบอะไรสักอย่างหนึ่งไม่รู้ผมไปหามาเจออ่ะ <laughs> มันเป็นเกมโหมดสนามรบในโหมดเอ่อชื่อเรื่องอะไรนะ พิฆาตอสูรอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละที่มันมีพวกแนวปานอะไรสักอย่างเนี่ยเนี่ย ปานน้ำปานเสียงปานอะไรเนี่ยเนี่ยโอ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็น มึงจะเอาใช่ไหม มาตีกูนะเมื่อกี้ตีอ่ะมาได้ ผมลอง test ดูแล้วมันก็มันๆอยู่นะ ไอ้สัตว์หนีเป็นหมาเลยตอนนี้ แต่แป๊บนึงเดี๋ยวผมไปหาคู่ตีก่อนแป๊บนึงจะเอาใช่ไหม มาดิ มาดิ อือ อือไอสัตว์แม่งก็ปาเสียงเหมือนกันว่ะ โอ้ย มาดิมาดิมาดิ มา ไอสัตว์มาดิเอาสัตว์มาดิมาดิมาดิ โหมดนี้มันไม่มีอันตินะบอกเลยท่านผู้ชมมันโหมดแบบวัดใจเลยอ่ะ ไอ้น้องกระจอกว่ะ มันมีคนแค้นโอ้ยโอ้ยโอ้ย มาดิ มาดิเชิงมึงกับเชิงกูใครจะด่าว่ากันมาโอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ย เออ เออมาดิ มึงก็ต้องตาย เออไอ้สัตว์ สัตว์มาดิมาดิมาดิ อันนี้อันนี้อันนี้ ฮึบฮึบ ฮึบ กระจอกว่ะฮึบ มาดิ ไอ้สัตว์มาดิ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  กระจอกว่ะไอ้น้อง ตาย กระจอก สัตว์แม่งเอาเรื่องว่าแม่งแค้นมันแค้นฮึบ ฮึบโอ้ยมันสกัดโอ้ยฮึบ โอ้ยที่มันปานไฟว่ะ มาดิมาดิเปลี่ยนปานแล้วมึงคิดมึงเก่งเหรอวะโอ้ย เอาวะมันจะเอาเรื่องวะ โอ้ย โอ้ยแต่แป๊บนึงแป๊บนึง เออ เออโอ้ยสัตว์แม่งเคาน์เตอร์ว่ะฮึบ ฮึบฮึบอะไร โอ้ย โดนเต็มว่ะ ฮึบ ฮึบฮึบ ฮึบโอ้ยสัตว์นี่ สัตว์นี่แป๊บนึงแป๊บนึงขอดูเชิงก่อนแป๊บนึงแป๊บนึง เออ โอ้ยไอสัตว์แม่งสู้ไม่ไหววะโอ้ย โอ้ยเหี้ยไอสัตว์ปาดเลย เออเออเออไป เออเออเออ เออไอ้สัตว์แม่งเคาน์เตอร์ไอ้เหี้ย มาสิวะ โอ้ยเหี้ย skill ห้าโดนขาดโอ้ยไอ้สัตว์เล่นมันกล้าขาด skill เหรอ ไอ้เหี้ย โอ้โอ้ยไอ้สัตว์เดี๋ยวมึงโดนกู skill สวยดิมึงอะมาดิ โอ้ย อือโอ้ยไอ้สัตว์ปานไฟแม่งมีตุมี skill counter ด้วย ฮึบ ฮึบ สัตว์เอ้ย ฮึบเออ มาดิมาดิมาดิ โอ้ โอ้ยไอ้สัตว์ไอ้กันไม่โดน โอ้ย โอ้ยไอ้สัตว์แม่งขัด skill แล้วเก่งโอ้ยไอ้สัตว์ไปดิไปดิไปดิ แต่ความจริงแล้วป่ะฮึบ แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บ สัตว์กูว่าแล้วเออฮึบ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  ไอ้สัตว์ไอ้กันแล้วนะเนี่ย ฮึบ ฮึบไอ้ไอ้สัตว์มาดิไอ้โอ้ยเจอไอ้โอ้ยโอ้ยไอ้สัตว์ไอ้ ไม่เงยเจ็บเจ็บ ฮึบ ฮึบฮึบมันมันนี่มาดิ สัตว์มาดิมาดิ มาดิ เออไอ้สัตว์เอ้ยโดน skill counter โอ้ย สัตว์เอ้ยโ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 อ้ยไอ้สัตว์มึงใครเนี่ยโอ้ย ไอ้เหี้ย เอาจะเอาใช่ไหมมึงอะ ฮึบมึงจะเอาใช่ไหม โอ้ย โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย ฮึบ ฮึบโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้สัตว์โอ้ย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 อะไรวะเนี่ย โอ้ยโอ้ยไอ้สัตว์โอ้ยมันอะไรกันนักหนาวะเนี่ยโอ้ยไอ้เหี้ย ไปเลยไอ้สัตว์มาลุมกูทำไมเนี่ยเออ โอ้ยไอ้เหี้ยสามัคคีลุมกระทืบกูกระจังเลย โอ้ยไอ้สัตว์ โอ้ยโอ้ยไปแล้วเหี้ยไปแล้วกูไปแล้ว โอ้ ไอ้เหี้ยนี่ กูดีคนมาเจอคนอีกมึงเป็นอะไรกันบ้างปะเนี่ย มาดิ เจ้าใช่ไหมมึงอะ ไอ้สัตว์เอ้ย skill counter เหี้ยนี่แล้ว โอ้ มึงจะเอาใช่ไหมมึงจะเอาใช่ไหมฮะมามา โอ้ยไอ้เชี่ยขัดจังเลยเฮ้ย ไอ้เชี่ยมาดิมาดิ มาดิ อือโอ้ย โอ้ยไอ้สัตว์เอ้ยแม่งมาฟาดตอนกูปล่อยการเนี่ย อือ มาดิมาดิโอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย มาดิ มาสิวะ เออ มา อยู่ไหนวะ มาดิ มาดิโอ้ยโอ้ยเฮียมันขัด skill เออไอ้เฮียเอ้ย โอ้ โอ้ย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  ฉันไม่หลบทันโอ้ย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 ขัดขัด ไม่ขัด skill กู ฮึบ อีกรอบอีกรอบ อีกรอบอีกรอบมาดิ ตรงนี้ เฮ้ย มึงอะไรอ่ะมึงอะไรอ่ะโอ้ย โอ้ยไอสัตว์เอ้ย มาดิ ฮึบ ฮึบ ไปขัด skill กูอีกแล้ว ฮึบฮึบมาดิ โอ้ยโอ้ย เออ สัตว์เอ้ย ไอสัตว์โอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้ยมึงได้เริ่มจะกวนตีละ โอ้ยไอสัตว์นี่โอ้ยไอชิบหายนี่ เออ แม่งแม่งมาดาบแม่งไวกว่าไอสัตว์เนี่ยไปดิไปดิ ไปดิโอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยมึงมาขัดอะไรตอนนี้เนี่ย ไปดิลุมกระทืบมันลุมกระทืบมัน
炎の呼吸。
ไอ้สัตว์ไม่ได้ตีแล้ว ไอ้เหี้ยนี่นึกว่าหลบทัน โอ้ ไอ้สัตว์โดนกูด้วยดิว่ะโอ้ โอ้ โอ้ โอ้ย โอ้ยไอ้สัตว์แมกติโอ้ยแมกติโอ้ย ไอ้เหี้ยตัดหัวกูเลยฮึบ มึงฆ่ากูแล้วมึงคิดจะอยู่เฉยอ่ะเออ ไอ้สัตว์มึงใครเนี่ย โอ้ โอ้ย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 จะได้โดนกูโอ้ ไอชิบหายเอ้ย เออ เออมึงอะมาดิมึงอะ มึงอะมาดิ โอ้ยเป็นสวนเป็นสวนเป็นสวนวะ โอ้ย โอ้ย สัตว์เป็นสวนวะ เออ เออมาดิมาดิมาดิ เอามาดิมาดิตายมึงอะตาย กูสะใจเลยเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวขออีกตัวขออีกตัว โอ้ยเฮียเห็นหน้ากูทักทายกันอย่างเงี้ยเหรอมาดิดิ โอ้ สัตว์ปลาอะไรวะเนี่ยปลาอะไรวะเนี่ยมาดิไม่รู้ว่าปลาอะไรกูไม่รู้ เอาหายไปไหนเนี่ย ดิมาดิลองเชิญกับกูเหรอ เอาไอ้สัตว์เจ้ากรรมมาดิ มาดิ มาดิมาดิมาดิ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง skill cooldown โอ้ยเฮีย เออ โอ้ย สัตว์มันปานไฟว่ะ ฮุบมาดิ ไอสัตว์ปานไฟอ่ะมึงไฟจะสู้น้ำเหรอโอ้ยโอ้ยไอสัตว์เอ้ยแม่งไฟจะดับน้ำ เออ เออ มาดิมาดิ มาดิ มาดิโอ้ยไอ้มันมันขัด skill มันขัด skill ไอสัตว์มันขัด skill มาดิ สัตว์ไปเตรียมตัวกูดูแลทางมั่งหน้าจะเตรียมตัวขัด มาดิ มาดิ เออ ไอสัตว์อ้าว สัตว์หลบทัน มันไปเฮ้ยกูเห็นแล้วทำไมกูไปฟันมันแต่ว่า เออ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  ฮึบฮึบฮึบโอ้ยเอ้ย เจ็บเออเออเออ ฮึบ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 ไปดิ ฮึบไปดิ ไปดิ ฮึบ โอ้ย ไปได้ ไปไอ้ไอ้ เฮ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยไอสัตว์มึงใครเนี่ยโอ้ยมึงใครเนี่ย มึงใครโอ้ยโอ้ย โอ้ยไปใส่กว่าชุดเลยที่ปั่นไฟทำไมใช้กันเยอะจังเลยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยสัตว์ มึงอะไรกันนะกระดาษเนี่ย เออ ป้า มาสิมึงอะไปดิ ฮึบโอ้ยไอ้เฮียกูขอตัวตัวได้ไหม เฮ้ยโอ้ย มามั่วอะไรกันตรงนี้สองสามตัววะเนี่ยไอ้สัตว์เอ้ย
炎の呼吸。
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮียดีนะกูไม่โดน ไปแล้วกูกูหนีแล้วเฮีย เฮียยืมฟรียืมฟรีเก็บ skill เก็บ skill โอ้ย
炎の呼吸。
ไอ้สัตว์เดินดีนะกูหลบทัน โอ้ย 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 โอ้ยไอ้สัตว์เป็นตามมาเติมมาฟันกูอีกไปโอ้ยกูหนีแล้วไอ้เหี้ยหนีแล้วหนีแล้ว เออเออโอ้ยโอ้ย โอ้ยไอ้สัตว์เอ้ย มันอะไรกันนะกระดาวะเนี่ยโอ้ยไอ้สัตว์ เฮ้ยโอ้ย ไอ้สัตว์เอ้ย แหมเก่งจังเก่งจังเลยเก่งจังเลยให้โอกาสกูตีบ้าง โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้สัตว์โอ้ยโอ้ยอะไรวะเนี่ย กูโดนอะไรเขาไปวะโอ้ย มึงเด็กก็เจ้ากี้เจ้าแค้นนะเนาะ สัตว์เจ้ากูใช่ไหม ไอ้สัตว์ก็ กูจะได้ตีกันไหมเนี่ยโอ้ย ไอ้เหี้ยมึงอะไรกันเนี่ยโอ้ย โอ้ยไอ้สัตว์เลย เออมากูตรงนี้นี่มึงอะ โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้ย เฮ้อ
炎の呼吸。
เออไปแล้วกู เออไอ้สัตว์โดนไป อึ๊บอึ๊บอึ๊บมาดิ เอาเหี้ยหาย เอา เอาเหี้ยหาย ไอ้สัตว์แม่งออกไอ้สัตว์มึงจะเอาใช่ไหมอือ มาดิ โอ้ย มาดิ มาดิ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  โอ้ เออ โอ้ยไอสัตว์แม่งไม่เห็นแรงเลยเหี้ยปาดเหี้ยนี่เออ เออ เออลุกขึ้นมา โอ้ย โอ้ย สัตว์เอ้ย โอ้ย เอ้ยมึงกลับมาดิ โอ้ย โอ้ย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  ไอสัตว์ โอ้ไป ไปดิ ไปดิไปดิไปดิโอ้ยโอ้ยไอ้เอ้ยโอ้ยโอ้ย โอเคท่านผู้ชมผมขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะผมมันละหมดนี้มันก็มันอยู่นะมันก็มันสนุกอยู่อ่ะค่อนข้างสนุกเลยอ่ะ <laughs> ไม่ต้องใช้อันตีไอ้เหี้ยวัดกันตัวตัวด้วยดาบนี่แหละ <laughs> โอเคโอเคผมขอจบคลิปนี้ก่อนนะโอเคบาย